วิทยาศาสตร์และอวกาศยังคงเต็มไปด้วยเรื่องราวลึกลับ ที่รอให้มนุษย์อย่างเราได้ค้นพบ วันนี้ช่อง World of Science ได้คัดสรรข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากกัน ในสไตล์พอดแคสต์เพื่อให้เพื่อนๆได้ฟังกันก่อนนอนแบบชิลๆ แต่ได้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และอวกาศ แต่ก่อนจะเริ่มเรื่องอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และทั้งนี้เพื่อนๆยังสามารถสมัครสมาชิกกันได้อีกด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วเรื่องที่เราจะพาไปสำรวจกันในวันนี้ก็คือ
จุดจบของจักรวาล Big Rip การฉีกขาดครั้งสุดท้ายของสรรพสิ่ง ในความเวิ้งว้างของจักรวาล ทุกสิ่งดูเหมือนจะดำเนินไปอย่างสงบ แต่ในความจริง จักรวาลของเรากำลังขยายตัวด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้น พลังลึกลับที่เรียกว่าพลังงานมืด คือผู้ผลักดันการขยายตัวนี้ และถ้าพลังนี้เพิ่มขึ้นอย่างไร้ขีดจำกัด ผลลัพธ์อาจน่ากลัวเกินจินตนาการ มันคือชะตากรรมที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า Big Rip การฉีกขาดครั้งสุดท้ายของจักรวาล นักดาราศาสตร์ค้นพบว่า จักรวาลไม่ได้คงที่ แต่กำลังขยายตัวออกไป จากการสังเกตแสงของกาแล็กซีที่เคลื่อนห่างออกไปอย่างต่อเนื่อง การขยายตัวนี้เกิดจากแรงบางอย่างที่ไม่สามารถมองเห็นได้ และมันถูกตั้งชื่อว่าพลังงานมืด พลังงานมืดคือสิ่งลึกลับที่ครอบครองกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของจักรวาล มันไม่ได้ปล่อยแสงหรือดูดกลืนพลังงานใดๆ แต่มีผลต่อแรงโน้มถ่วง มันทำให้กาแล็กซีเคลื่อนห่างจากกันเร็วขึ้นเรื่อยๆ และดูเหมือนว่าความเร็วนี้จะไม่ช้าลงเลย ในช่วงแรกนักวิทยาศาสตร์คิดว่าการขยายตัวจะช้าลง เพราะแรงโน้มถ่วงของมวลทั้งหมดในจักรวาล แต่กลับกลายเป็นว่ามันเร่งขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งคำถามถึงชะตากรรมของจักรวาล ทฤษฎี Big Rip อธิบายว่า ถ้าพลังงานมืดมีค่าคงที่ไม่แน่นอน และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แทนที่จะลดลง มันจะทำให้แรงขยายตัวมีอำนาจมากขึ้นในทุกระดับของสรรพสิ่ง ตั้งแต่กาแล็กซี ดาวเคราะห์ ไปจนถึงอนุภาคที่เล็กที่สุด ขั้นแรกของ Big Rip จะเริ่มจากกาแล็กซีที่แตกกระจาย แรงโน้มถ่วงที่เคยยึดพวกมันไว้ไม่สามารถต้านแรงขยายตัวได้ กาแล็กซีที่เคยรวมตัวเป็นกลุ่มใหญ่ จะกระจายออกห่าง กลายเป็นเกาะแห่งดวงดาวที่โดดเดี่ยวในความมืด เมื่อเวลาผ่านไป ระบบดาวต่างๆ ก็จะเริ่มพังทลาย แรงที่ยึดดาวไว้ในวงโคจรจะหมดลง ดาวพระนับจะลอยออกจากวงโคจรของดวงอาทิตย์ และอวกาศจะกลายเป็นที่ว่างไร้การยึดโยง ต่อมา โลกและดาวเคราะห์อื่น ๆ จะเริ่มถูกฉีกออกจากกัน พื้นผิวของดาวแตกสลายด้วยแรงขยายที่ไม่อาจต้านได้ ดวงจันทร์ที่เคยโคจรรอบโลกจะหลุดออกไปในห้วงอวกาศ จนสุดท้าย โลกจะไม่เหลือรูปร่างเดิมอีกต่อไป เมื่อแรงขยายยังคงเพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง มันจะทะลุไปถึงระดับอะตอม แรงแม่เหล็กไฟฟ้าที่จับอิเล็กตรอนไว้กับนิวเคลียสจะพังทลาย และสสารทุกชนิดจะสลายเป็นอนุภาคกระจัดกระจาย ในขั้นสุดท้าย แรง Big Rip จะลงลึกถึงระดับควาร์กและเลปตอน อนุภาคพื้นฐานเหล่านี้จะไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้อีกต่อไป พลังงานมืดจะฉีกแม้แต่สิ่งที่เล็กที่สุดในจักรวาล และทุกอย่างจะสลายหายไปในพลังที่ไร้ขอบเขต นักจักรวาลวิทยาได้คำนวณว่า หากสมการพลังงานมืดบางแบบถูกต้อง Big Rip อาจเกิดขึ้นในอีก สองถึงสาม หมื่นล้านปีข้างหน้า เวลานั้นอาจฟังดูไกลเกินมนุษย์จะสัมผัสได้ แต่มันคือเส้นทางที่จักรวาลอาจหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า พลังงานมืดทำงานอย่างไร บางทฤษฎีบอกว่ามันอาจคงที่และไม่เปลี่ยนแปลง ในกรณีนั้น Big Rip อาจไม่เคยเกิดขึ้นเลย จักรวาลอาจเพียงแค่ขยายตัวไปอย่างช้าๆ และเย็นลงเรื่อยๆ แต่ถ้าพลังงานมืดเปลี่ยนแปลงตามเวลา แรงขยายตัวอาจเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล และเราจะเดินหน้าสู่หายนะระดับจักรวาล ซึ่งไม่มีสิ่งใดหลงเหลือให้ยึดถือได้อีกต่อไป จินตนาการถึงช่วงเวลานั้น เมื่อกาแล็กซีสุดท้ายถูกฉีกออกจากกัน ท้องฟ้าที่เคยสว่างด้วยดวงดาวจะมืดสนิท ไม่มีดาวตก ไม่มีแสง ไม่มีชีวิต มีแต่พลังแห่งการขยายตัวที่ไม่สิ้นสุด นักสังกวิทยาบางคนเปรียบจักรวาลในตอนนั้น เหมือนผ้าผืนใหญ่ที่ถูกดึงจนขาดออกเป็นเส้นๆ ไม่มีสิ่งใดสามารถซ่อมกลับมาได้อีก และทุกอย่างจะสลายเป็นพลังงานกระจัดกระจาย แต่บางสมมุติฐานกลับเสนอว่า เมื่อจักรวาลถึงจุดขาด พลังงานที่เหลืออาจกลายเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งจักรวาลใหม่ อาจเกิดการรีเซ็ตของกาลเวลา และทุกสิ่งอาจเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งในรูปแบบที่แตกต่างออกไป แนวคิดนี้เชื่อมโยงกับทฤษฎีอื่น ๆ เช่น Big Crunch ที่กล่าวว่าจักรวาลอาจหดตัวกลับแทนที่จะขยาย เมื่อแรงโน้มถ่วงเอาชนะพลังงานมืดได้ ทุกสิ่งก็จะยุบตัวเข้าหากันกลายเป็นจุดเดียว อีกทฤษฎีหนึ่งคือ Heat Death หรือการตายด้วยความเย็นเยียบ เมื่อพลังงานในจักรวาลกระจายจนเท่ากัน ไม่มีการเคลื่อนไหว ไม่มีชีวิต ไม่มีปฏิกิริยา เหลือเพียงความเงียบอันเยือกเย็นตลอดกาล ทั้งสามทฤษฎีต่างพยายามตอบคำถามเดียวกันว่า จักรวาลจะจบลงอย่างไร และเรามนุษย์มีบทบาทตรงไหนในห้วงเวลานั้น หรือเราเพียงแค่ฝุ่นผงในเรื่องราวอันยิ่งใหญ่ของเอกภพ แม้จะเป็นเพียงสมมุติฐาน แต่มันสะท้อนถึงความเปราะบางของทุกสิ่ง แม้แต่จักรวาลเองก็ไม่ได้ยั่งยืนตลอดไป ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ตามกฎของธรรมชาติที่ไม่เคยหยุดทำงาน Big Rip จึงไม่ใช่เพียงแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ แต่มันคือเครื่องเตือนใจถึงความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง ไม่มีสิ่งใดถาวร แม้แต่ดวงดาวที่ส่องสว่างที่สุด และจักรวาลที่เราอยู่ในตอนนี้ก็มีวันสิ้นสุดเช่นกัน เมื่อมองย้อนกลับไป เราอาจเห็นความงดงามในความพินาศ เพราะถ้าไม่มีจุดจบ ก็อาจไม่มีจุดเริ่มต้นใหม่ และในวัฏจักรของเอกภพ ทุกการสลายอาจเป็นการก่อกำเนิดของสิ่งใหม่ ที่เราไม่อาจจินตนาการได้ มนุษย์อาจไม่มีวันอยู่ถึงเวลานั้น แต่ความรู้เหล่านี้ทำให้เราเข้าใจจักรวาลมากขึ้น และตระหนักถึงคุณค่าของช่วงเวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่ ในจักรวาลที่กว้างใหญ่และไม่แน่นอนนี้ นักฟิสิกส์ยังคงค้นหาความจริงของพลังงานมืด ด้วยกล้องโทรทรรศน์และแบบมงจักรวาลใหม่ๆ ทุกข้อมูลที่ได้คือชิ้นส่วนของปริศนาอันยิ่งใหญ่ เพื่อเข้าใจอนาคตของเอกภพและชะตากรรมของทุกสิ่ง Big Rip อาจจะเป็นเพียงทฤษฎีหนึ่ง แต่ก็เป็นสัญลักษณ์ของความอยากรู้ไม่สิ้นสุดของมนุษย์ เราพยายามเข้าใจสิ่งที่ใหญ่เกินจินตนาการ แม้คำตอบสุดท้ายอาจไม่มีวันถูกค้นพบ ท้ายที่สุดจักรวาลไม่ใช่เพียงพื้นที่ว่างเปล่า แต่มันคือเรื่องราวของพลังและเวลา ที่หมุนเวียนสร้างและทำลาย อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าในยามค่ำคืน อาจมีดาวนับพันที่ค่อยๆ เคลื่อนห่างออกจากเรา แต่ในแสงเหล่านั้นยังมีเรื่องราวของอนาคตที่รออยู่ ไม่ว่าจะเป็น Big Rip Big Crunch หรือ Heat Death มันล้วนเป็นบทหนึ่งของจักรวาลที่ยังคงเขียนต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราววิทยาศาสตร์และอวกาศ สไตล์พอดแคสต์แบบนี้ และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และทั้งนี้เพื่อนๆยังสามารถสมัครสมาชิกกันได้อีกด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน หรือคอมเมนต์มุมมองของเพื่อนๆมาได้ ทางเราอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน และพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราววิทยาศาสตร์และอวกาศ ที่คุณอาจไม่เคยรู้